สวัสดีครับ ผมชื่อนายบุณฑริกบุรีขันธ์ครับ ประจำหน่วยงานโรงพยาบาล Rama 9 อาคาร B ครับผม ผมได้ปฏิบัติหน้าที่ตรงจุดรับส่งของอาคาร B ครับผม แล้วได้สังเกตเห็นพฤติกรรมของพี่เขามีอาการแปลกๆ ก่อนที่จะเอามือซ้ายไปจับที่ราวสะพานไว้ หลังจากนั้นพี่เขาก็ล้มหงายหลังศีรษะกระแทกพื้น แล้วผมก็รีบวิ่งไปให้ความช่วยเหลือพี่เขา โดยประคองให้พี่เขาลุกนั่ง และแจ้งขอทีมช่วยเหลือจากหัวหน้าชุดรปภและเจ้าหน้าที่เปพร้อมวีลแชร์เร่งด่วน1คันแล้วทีมช่วยเหลือก็มาถึงภายใน1นาที และนำพี่เขาไปรักษาที่แผนกฉุกเฉินครับผม เพราะว่าเวลานั้นผมเห็นว่าเป็นนาทีชีวิตความเป็นความตาย ผมก็เลยรีบวิ่งไปช่วยพี่เขาโดยไม่คิดอะไร ความรู้สึกผมตอนนั้นก็ดีใจครับที่ได้ช่วยพี่เขา เพราะว่าผมได้ผ่านการฝึกอบรมมาจากทางบริษัทและหัวหน้าชุดรปภให้สังเกตพฤติกรรมบริการของลูกค้า ครับรู้สึกดีใจครับ เพราะว่าแนวทางปฏิบัตินะผมจะยึดหลักปฏิบัติให้เท่าเทียมกันครับผมต่อผู้มาใช้บริการในโรงพยาบาล เพื่อให้ลูกค้า รู้สึกปลอดภัยและไว้วางใจเพื่อมาใช้บริการในโรงพยาบาลครั้งต่อไปครับ ให้มีความตื่นเต้นครับ และก็ความกระตือรือร้นหรือ active ในตัวเอง เพื่อเกิดเหตุการณ์ปุ๊บเราจะได้ช่วยเหลือในทันท่วงทีได้ครับผม